ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็ขึ้น <coughs> มานั่งพร้อมแล้วครับ ครับพร้อมปืน พร้อมทุกอย่าง อ้าว แต่แดดไม่ค่อยพร้อมอีกวูบอีก ครับผมตามมาดูว่า วันนี้ผมจะได้เจอตัวไหมจะได้พาน้องปลากลับบ้านไหม ครับฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ครับผมตามกันไปดูครับผม น่ามาอีกแล้วครับ อะไร เมื่อกี้แดดยังดีอยู่เลย เดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวฝน ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ผมก็ต้องดูแล <laughs> หาน้องปลาเจอน้องฝนอีกติดน้องฝนอีก เอ้ยเมื่อกี้แดดมังดี ลมดี ฟ้ามืด น่าจะมี กิ่งนิดเดียว หักโครมแล้วทำไงฟ้าเชือกนี่ก่อนครับ ถ้าทัน <laughs> ถ้าไม่ทันก็ตามกิ่งลงไป นู่นน่ะ ประมาณ ไม่ลง <laughs> สูงเกินไปประมาณ6 เมตร เห็นน่าจะได้ ถ้าเป็นไม้อื่นไม่กล้านั่งครับ อันนี้ไม้ขี้เหล็ก เหนียวสักหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่แก่นะ ความเหนียวก็น้อยลง เสียวๆอยู่ครับ ลุ้นแบบเสียวๆครับผม นี่เห็นไหมมาอีกแล้ว แดดก็มา เดี๋ยวฝนก็มา ปลายังไม่มา มาสักทีพร้อมแล้วเนี่ย ถ้าฝนไม่ตกครับน้ำก็ใส ขึ้น มองดูให้หน่อย นี่น้ำพอเริ่ม จะใสบ้างใสดำๆน้ำในนี้ใสยังไงมันก็ไม่ใสแจ๋วใสมันออกดำๆข้นดำใสดำ พื้นท้องมัน รากผักตบชวามันก็พื้นท้องมันดำ มันสะท้อนมาเป็นน้ำดำๆ นั่นน่าจะมาแล้วครับ น่าจะต้อง <coughs> ถอยก่อนมั้ง มาแล้วครับ ถอยกันดีกว่าครับ เพื่อจะทัน ถอยก่อน มาดังอื้อเลยครับ เพียบเลยครับ ชัวร์ครับชัดเจน พี่เนนบูน นักซีเดอร์ นี่ลมอะไรวะ ลมอย่างนี้เห็นท่าจะไม่เก่งไง รีบเตะอะไร อันตราย โอ้ย กลัวไม้ครับ กลัวไม้ครับกลัวไม้ ถอยก่อนถอยก่อน ลมอะไรวะ ทั้งลมทั้งฝนเลย ไม้ใหญ่ลมแรง โอ้โห โอ้ย ยังน่ากลัวจริงๆเลย ไม่ใช่ฝนอย่างเดียวครับ ลมด้วยครับลมเยอะเลย โอ้ยน่ากลัวต้องถอยหลังเป็น 300-400 เมตร ไปหน้าไม่ได้ครับไม้ใหญ่ ข้างหน้านู้นมันเป็นป่าไม้ทั้งสองด้านเลย ถ้าเวียนมาทางนู้นก็มาออกนี้แล้วครับ แต่ว่าไปหน้าไม่ได้ผมดูแล้วมันระยะทางมันไกล อีกอย่างลมมันก็ กำโชกแรงพอดีเลย ครับต้องถอย หลังนิด มาประมาณ 300-400 เมตรเลี้ยวหัวกลับขึ้นมาที่ศาลา หมู่บ้านครับผม ศาลาเนกประสงค์ ของ อ่างเก็บน้ำ น่ากลัว นานๆได้เจออย่างนี้แล้วโอ้โหระทึก ถ้ามามอไซค์ก็ เปียก โชกแน่นอน อยู่ในรถไปก่อนครับ โอ้ย ไม่คิดเลยว่าจะตกแรงอย่างนี้ คิดว่าต้นไม้นี่ไหวโยกม้วนเลย น่ากลัวจริงๆ ผมว่าแล้วมาอย่างนั้นนะ